มาดูวันถัดไปเร็ววันถัดไปเมื่อสักครู่เราค้างอยู่ที่วันที่20แล้วใช่ไหม ต่อไปวันที่25ดูโจทย์ก่อน วันที่25ซื้อสินค้าจากร้านสอการค้านะครับ มาที่สมุดรายวันซื้อลงวันที่ซะ25เลขที่ใบกำกับเท่าไหร่ โจทย์บอกให้เราไหม เลขที่ใบกำกับ
103
103ชื่อเจ้าหนี้ของเราก็คือร้าน สอ
ร้านสอการค้า
เอาเงื่อนไขโจทย์บอกให้เราไหม
2/10
2/10 N
N
2/10 N/45
45
45หน้าบัญชีไว้ก่อนซื้อ ดูแวตก่อนสังเกตแวตบวกหรือรวม
บวก
บวกนะครับยอดซื้อลงได้เลยยอดซื้อมากี่หมื่นนะ
80,000
80,000อ้าวคิดแวตเลย
5,000
5,600เดบิตซื้อเดบิตภาษีซื้อ นะครับฉะนั้นเจ้าหนี้ยอดรวมทั้งหมด
5,600
เจ้าหนี้ยอดรวมทั้งหมด 85,600 โอเคไหม
มันไปเอาไปวันที่25อยู่ไหนอ่ะ ทำไมมันไม่มีวันที่25ในหนังสือวะ
หน้า157หญิงอ้อย
ดู ตอนนี้เรามีเจ้าหนี้เกิดขึ้นอีก1 ล้านแล้วใช่ไหม สอการค้า
ไม่ใช่
ดูสอการค้าเดี๋ยวยังไม่ได้เปิดนะ
หมายถึงไอ้ที่มันบันทึกอะ
ครับ มาเปิดเจ้าหนี้ร้านสอการค้าเพิ่มขึ้นมา เดือนมกราคม ที่25นะครับ
พี่ใหญ่ก็รู้ว่าเป็นพี่ใหญ่
เกิดจากรายการ
เป็นเด็กน้อย
สวย
จำคือกัน
ซื้อสินค้า อ้างใบกำกับ ภาษี เลขที่103หน้าบัญชีมาจากสมุดรายวันซื้อใช้ซอโซ่จุดหน้าที่1มาดู
ไม่รู้วะ
รู้เรื่อง
เจ้าหนี
ไม่แบบมัน อาจารย์หนูไม่เห็นวันนี้25
้ของเรา 85,600 ด้านเครดิตนะครับใส่ให้ถูกด้านนะ856คงเหลือก็คือยอดวันนี้นั่นเอง 85,600 นะครับ เสร็จเราก็มา คลิกในช่อง หน้าบัญชีว่าเราผ่านไปแล้ว โอเคไหม ต่อไปวันสุดท้าย31ซื้อสินค้าจากร้านสหพาณิชย์เราซื้อสินค้าก็มาที่สมุดรายวัน ซื้อ31เลขที่104ไทยเลยนั่นนะ
อ้อยอ้อยกับแฟนตีกัน
พาณิชย์ เงื่อนไข 2/10 n ทับ
45
เหมือนเดิม n ทับ 45ภาษีบวกหรือรวม ดูก่อนภาษีบวกหรือรวม
บวก
บวกดังนั้นยอดซื้อลงได้เท่าไหร่เลย 36,000 เอาคิดแวตเร็วภาษีซื้อเท่าไหร่
2,500
2,520
2520ดังนั้นเครดิตเจ้าหนี้ทั้งหมดเท่าไหร่
38,520
38520ผ่านไปแยกประเภทเจ้าหนี้ร้านสหพาณิชย์เราเปิดหรือยัง มีไหมของเดิม ไม่มีใช่ไหม ต้องเปิดเพิ่มขึ้นมาร้านสหพาณิชย์ มกราคมวันที่31ก็จะซื้อสินค้า ใบกำกับภาษี
อยู่คือฉันจะ
104นะครับ อ้างซอโซ่หน้า1เจ้าหนี้อยู่ด้านเครดิตเห็นไหมครับ38520ยอดคงเหลือก็คือวันนี้38520แล้วก็กลับไปโพสต์ผ่านแล้วหน้าบัญชี ตรงนี้พอได้ยังลูก ดูนะ พอเราบันทึกครบทุกรายการแล้วมาดูขั้นต่อมา ขั้นต่อมาเราจะต้องหาผลรวม นะในสมุดสองเล่มก็คือซื้อกับส่งคืน เตรียมกดเครื่องเร็ว เราจะหาผลรวม ดูบัญชีในสมุดซื้อก่อน หาผลรวมของบัญชีซื้อก่อนเร็วลูกกดเครื่องเร็ว ได้ยอดผลรวมเท่าไหร่ เนี่ยเอาบวก
มันรวมจากตรงไหนบ้างคะ
นี่ครับลูกเนี่ยเห็นไหมในช่องซื้อ ครับ
230,000
200,000
230,000
หาผลรวมต่อไปหาผลรวมของภาษีซื้อเร็ว
16,100เฮ้ยใช่ไหมถูกใช่ใช่
16,000 เอาเช็คช่วยกันกดนะเร็ว
แล้วค่ะ
16,103 บาท
มี3มาจากไหน
3 บาทมาจากไหน
มาจาก
หนึ่งร้อย
อืม
ไหนวะเนี่ย
16,100
ค่ะ
อ้าวเครดิตเจ้าหนี้เร็ว
สองแสน
246,100
246,100
สอง สองอะไร
246,100ค่ะ
246,100
ลองรวมนะวิธีตรวจสมมติว่าเรารวมแล้วใช่ไหมไม่รู้ว่าหนูจะรวมถูกหรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้ก็ขีดเหมือนเดิมนะยอดรวม2เส้นนะ เห็นไหมยอดรวม2เส้นดู วิธีการตรวจคำตอบ ดูเดบิตก่อนหนูลองกดสิ เดบิต203,000บวก16,100ได้เท่าไหร่ เร็ว
246
246,100
เท่ากับด้านเครดิตไหมเท่าไหม
เท่ากันครับ
ค่ะ
เท่ากันเวลาทำหนูตรวจก่อนนะเพราะเดบิตกับเครดิตยอดรวมมันต้องทำไมกันเท่ากัน
เท่ากัน
เสร็จแล้วไปปุ๊บไปหาที่สมุดรายวันส่งคืนบ้าง ดูส่งคืนก่อนมี2รายการ เท่าไหร่ 5,000 กับ6
หนึ่งหมื่น
หมื่นหมื่น11,000
1,000 ภาษีซื้อ
770
770เดบิตเจ้าหนี้
11,770
11,770
เท่ากันเนาะ ขีดเส้นให้เรียบร้อยก่อนรวม1เส้น ยอดรวมก็2เส้นปกติ โอเคไหมตรงนี้ทันไหมลูก นะหาผลรวม พอเสร็จแล้วเอาดูทำอย่างไรต่อ เราจะเอาผลรวมตรงนี้บรรทัดนี้ ของ2เล่มโพสไปหรือ posting ไปสมุดแยกประเภททั่วไปนะครับ เราจะไม่ใช้รายการที่เกิดแต่ละวันเราจะใช้ยอดรวมเนี่ย ใช้ยอดรวม ผ่านรายการไปบัญชีแยกประเภททั่วไปนะครับ ดูบัญชีแรกก่อน เราจะผ่านของสมุดรายวันซื้อก่อนดูนะ สมุดรายวันซื้อ มีทั้งหมด3บัญชีที่เราจะผ่าน มีซื้อ มีภาษีซื้อ แล้วก็มีเจ้าหนี้ครูจะผ่านตัวนี้ก่อนครูจะผ่านซื้อสินค้าก่อน ครูก็ไปเปิดบัญชีแยกประเภททั่วไปขึ้นมา เห็นไหม ครูจะเปิดโดยเรียงเลขที่บัญชีให้แล้ว นะเวลาทำหนูก็เปิดเรียงเลขที่บัญชีไว้แบบนี้โอเคไหม ต่อมาครูจะมาผ่านบัญชีซื้อ ดูก่อน บัญชีซื้อการบันทึกอยู่ด้านเดบิตเห็นไหมเห็นหัวตารางไหม นะเดบิตซื้อสินค้า ครูก็ไปบัญชีซื้อสินค้าด้านเดบิต เดือนมกราคม จะต้องบันทึกเป็นวันสิ้นเดือนนะลูก นะวันที่31ส่วนช่องรายการเอาดูเราจะไม่ใช้บัญชีตรงกันข้ามเราจะอ้างอิงว่าเราผ่านมาจากสมุดรายวันเล่มไหน ตามทันไหมถ้าเป็นหลักของ ตามปกติเราจะใช้บัญชีตรงกันข้ามใช่ไหมแต่ถ้าเรื่องสมุดรายวันเฉพาะเวลาที่เราผ่านไปสมุดรายวันทั่วไปให้หนูอ้างอิงถึงสมุดรายวันที่เราผ่านมานั่นเองก็คือสมุดรายวันซื้อสินค้าเขียนมาเลย ในช่องรายการสมุดรายวัน ซื้อ สินค้า อ้างถึงหน้าบัญชีก็ซอโซ่หน้าที่1นั่นเอง โอเคนะ ต่อมาตัวเลขเรา บันทึกยอดรวมไว้เท่าไหร่ 230,000 เสร็จแล้ว1บัญชี ทันไหมตรงนี้ มีใครไม่ทัน ต่อมาในสมุดรายซื้อบัญชีที่2คือภาษีซื้อ เดบิตเหมือนกันเห็นไหมครับเดบิตภาษีซื้อยอดรวม 16,100 ครูก็ไปบัญชีแยกประเภททั่วไปภาษีซื้อเหมือนกัน เดือนมกราคม วันที่31สมุดรายวัน ซื้อ ค้า ต่อโซ่หน้าที่1ตัวเลขที่เราหาผลรวมไว้ก็คือ 16,100นะครับด้านเดบิตใส่ไป ต่อมา สมุดรายวันซื้ออีกรายการหนึ่งคือเครดิตเจ้าหนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจ้าหนี้ 246,100ครูก็ไปบัญชีเจ้าหนี้การค้านี่เห็นไหมด้านเครดิต มกราคม วันที่31อ้างถึงสมุดรายวัน ซื้อสินค้า ต่อโซ่หน้า1เมื่อสักครู่ยอดรวมเราได้เท่ากับ 246,100เอามาใส่ซะ 2 4 6โอเคไหมผ่านได้ไหมลูก ต่อไป มาที่สมุดรายวันส่งคืนบ้าง ต้องโพสต์ผ่านทั้งสองเล่ม สมุดรายวันส่งคืนก็จะมีเดบิตเจ้าหนี้ เครดิตส่งคืนกับภาษีซื้อครูจะผ่านด้านเดบิตนี้ก่อนครูจะผ่านเดบิตเจ้าหนี้ก่อนนะ ครูก็ไปบัญชีเจ้าหนี้ด้านเดบิตเหมือนกัน มกราคม วันที่31อ้างถึงสมุดรายวัน ส่งคืน ครูอ้างถึง2 ค 1 สค 1ดูยอดเจ้าหนี้ที่เราเดบิตด้วยยอด11770เห็นไหมครับเอามาโพสต์ไว้เดบิต11770ต่อมาสมุดรายวันส่งคืนเหลืออีก2บัญชีคือด้านเครดิตส่งคืนสินค้าครูจะโพสต์ผ่านส่งคืนด้านเครดิต 11,000 ครูก็ไปบัญชีส่งคืน ด้านเครดิต มกราคมวันที่1สมุด รายวันส่งคืนสคหน้า1ได้ยอด 11,000 เห็นไหม รายการสุดท้ายอีกบัญชีหนึ่งคือเครดิต ภาษีซื้อนะครับ770ครูก็ไปบัญชีภาษีซื้ออยู่ด้านบนเลย ด้านเครดิตครับให้ถูกด้านก่อนมกราคม วันที่31สมุด รายวันส่งคืนสคหน้า1ได้ยอด770โอเคไหมนี่คือการผ่านจากยอดรวมมาสมุดรายวันทั่วไปนั่นเองเราจะใช้ยอดรวมที่เราหาไว้ในสมุดทั้งสองเล่มตรงนี้ นะครับกับสมุดรายวันส่งคืนยอดรวมตรงนี้โพสต์ผ่านไปตามปกติเลยมันอยู่ด้านไหนก็ผ่านไปด้านนั้นแต่เราไม่ต้องอ้างบัญชีตรงกันข้ามนะเราอ้างถึงชื่อสมุดรายวันเฉพาะเท่านั้นเอง
ต้น เอา ดี เอาไปใส่หมองเขาไว้หมอง
อาจารย์คะ
ว่า
แล้วไอ้ผ่านรายการบัญชีประเภทย่อยเจ้าหนี้รายการเจ้าหนี้รายตัวต้องเอามาลงไหมคะ
ไม่ต้องลูกเพราะมันอยู่ในข้อมูลตัวนี้หมดแล้ว เจ้าหนี้รายตัวเดี๋ยวจะมีหาต่อนะครับดูเสร็จอันนี้คือการผ่านแยกประเภททั่วไปเอาแค่ยอดรวมมาผ่านเท่านั้นเองตรงนี้ ไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะอย่าไปสนใจตัวนี้ ดีแล้วที่ถามส่วนบัญชีแยกประเภทย่อยเจ้าหนี้รายตัวขั้นตอนสุดท้ายทำอย่างไรตรงนี้เราจะต้องจัดทำรายละเอียดเจ้าหนี้รายตัวอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะทำกันนะครับ ในการจัดทำรายละเอียดเจ้าหนี้รายตัววิธีการทำหนึ่ง ต้องเขียนชื่อร้านหรือกิจการเราก่อน สองคือรายละเอียดเจ้าหนี้รายตัวหรือจะใช้เจ้าหนี้ การค้าก็ได้ไม่ผิดนะ สามวันที่ สิ้นเดือนโอเคไหมเขียน หัวตรงนี้ก่อน3บรรทัด พอเสร็จแล้วทำอย่างไรเราจะต้องไปเก็บรายละเอียดเจ้าหนี้ของเราแต่ละคนนะเราก็ไปดูจากเจ้าหนี้รายตัวว่ามีใครบ้าง คนแรกคือร้านไทยทำหนูก็เอามาแสดงชื่อไว้ก่อนมีร้านไทยทำคนร้านที่สองคือร้านภูผา ร้านที่สามคือร้านสอการค้า ร้านที่สี่คือร้านสหพาณิชย์ตรงนี้ทันไหมลูก ตรงนี้ทันไหม เอามาจากเจ้าหนี้รายตัวของเราเนี่ยมีกี่ร้านหนูเอามาลงไว้ทั้งหมดก่อน โอเคนะ พอเสร็จแล้วรายละเอียดมาจากไหนเอาดูครูจะไปไล่ของร้านไทยทำก่อน ดูนะวิธีการเอาตัวเลขมาลง เจ้าหนี้ร้านไทยทำเอามาดูว่าร้านไทยทำเป็นหนี้เป็นเจ้าหนี้เราอยู่เท่าไหร่เอายอดวันสุดท้ายเห็นไหมครับ เห็นยอดไหม ดังนั้นเราเป็นหนี้เจ้าหนี้ร้านไทยทำอยู่เท่าไหร่58850เอามาลงรายละเอียดซะ58850นะครับ ต่อมาไปเก็บรายละเอียดของร้านภูผาอีก เราเป็นหนี้ร้านภูผาอยู่เท่าไหร่ไปหายอดณวันสุดท้ายมา51360มาใส่ไว้51360ต่อไปเจ้าหนี้คนที่3ของเราคือร้านสอการค้า เราเป็นหนี้เขาอยู่85600เอามาใส่ในรายละเอียด85600และร้านสุดท้ายคือร้านสหพาณิชย์ เราเป็นหนี้เขา38520รวมตัวเลขให้ครูซิเร็วว่ามีรายละเอียดเจ้าหนี้ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยเวลาทำหนูทำแบบนี้
234,330
234,330
4,330.
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่คือการหายอดคงเหลือ วิธีการตรวจดูจำยอดนี้นะจำยอดนี้ไว้นะลูก234330ไปดูบัญชีเจ้าหนี้ลูกลองเอาตัวเลข246100ลบ11770สิเห็นไหมเห็นตัวเลขไหม246100ลบ11770
เท่าค่ะ
ได้ยอดเท่าไหร่ลูก
ได้
เท่ากันครับ
เท่ากันไหมเท่ากับยอดนี้ไหม
เท่ากันครับ
วิธีการตรวจคำตอบเพราะเป็นข้อมูลตัวเลขเจ้าหนี้ของเรานั่นเองนะนี่คือหลักของการตรวจสอบอีกวิธีหนึ่งเพราะเจ้าหนี้ของเรามีทั้งหมด2
เท่า
4 2 3 4 3 3 0หนูก็ไปตรวจจากบัญชีแยกประเภทเจ้าหนี้ได้ว่ายอดมันเหลืออยู่จริงๆไหมเท่ากับตัวนี้หรือเปล่า นะดังนั้นสรุปนะในเรื่องของสมุดรายวันเฉพาะของวันนี้ก็คือมีสมุดรายวันซื้อที่เราเรียนไป ส่งคืนนะหนูก็บันทึกรายการไหนที่เกี่ยวข้องกับซื้อก็ลงซื้อส่งคืนก็ลงส่งคืน
การแบ
พอเสร็จแล้วแต่ละวันหนูต้องโพสต์ผ่านมาเจ้าหนี้รายตัวนะถ้าเป็นเรื่องการซื้อกับส่งคืน พอเสร็จแล้วทำอย่างไรก็หาผลรวมของในสมุดแต่ละเล่ม นะเอาผลรวมนะโพสต์ผ่านไปแยกประเภททั่วไปนะครับโดยเวลาที่หนูเปิดแยกประเภทไปเรียงเลขที่บัญชีด้วยนะ เหมือนครูเห็นไหมครูเรียง104ก่อนมา201 501 502อย่างเนี้ยเรียงเลขที่ด้วย พอสุดท้ายก็มาเก็บรายละเอียดเจ้าหนี้รายตัวนะครับของกิจการเรามีเท่าไหร่ นะนี่คือในเรื่องของการบันทึกในสมุดรายเฉพาะของซื้อกับส่งคืนนั่นเอง